สวัสดีครับ วันนี้พบกับตาลโอเวอร์ไทม์เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่กดติดตามช่องผมผมฝากกดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะ มาสวัสดีวันพฤหัสที่ 2 มิถุนายน 2565 ครับผม พบผมเหมือนเดิมเลยนะครับผม เมื่อวานครับหน้า TikTok ต้องแสดงความยินดีด้วยครับกับทาง 30 ท่านเมื่อวานที่ไว้ใจผมนะ เรียกว่าเมื่อวานทีเด็ดสกอร์สูงปี๊ดก็ทำงานนะฮะ ก็ผมอยากจะให้ดูนะแต่ผมกลัว TikTok ละเมิดนะผม ก็ดูครับเมื่อวานมีทีเด็ดที่ผมให้ไปเป็นตัวเต็งจ๋าเมื่อวานก็ทำงานนะครับผมแล้วก็เป็นตัวเรียกว่าโครงการ 3 ตัว เมื่อวานก็ทำงานครับแม้จะกินครึ่งไปครับ ต้องรีบปิดนะอย่าโดน TikTok ละเมิดนะ แล้วก็เป็นตัวเรียกว่าหน้า TikTok เมื่อวานก็สูงปี๊ดนะครับผมเรียกว่าสูงปี๊ดเลยนะครับ เรียกว่าทำงานทั้ง 3 โครงการเลยครับ เรียกว่าใครอยากมาเป็นเยมาวิน หรือว่าอยากมาบวกแบบนี้นะครับผม แอดมาที่หน้าโปรไฟล์ TAN07 เข้ามาได้เลยครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะ ใครสนใจครับผมพิมพ์ได้เลยครับ TAN07 แล้วทักเข้ามาได้ครับ แอดเข้ามาแล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มาเป็นสมาชิกหรือมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะฮะ อ่ะวันนี้ผมมีหนึ่งตัวทีเด็ดมาฝากครับผม อ่ะเป็นศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติครับผมระหว่างเกาหลีใต้ครับ เปิดโซลเวิลด์สเตเดียมครับผมรับการมาเยือนของทีมชาติบราซิลนะครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดครับก็ต้องย้อนไปในปี 2019 นะครับผมก็เป็นบราซิลครับที่อัดเกาหลีใต้ไป 3 ประตู 0ครับผลด้านฟอร์มล่าสุดของทีมชาติเกาหลีใต้นะฮะเป็นศึกคัดบอลโลกครับผมก็เพิ่งไปบุกแพ้ให้กับ UAE ไป 1-0 ครับผมส่วนทางด้านฟอร์มล่าสุดของทีมชาติบราซิลกันบ้างครับล่าสุดเลยนะครับผมก็เป็นนะครับบอลโลกโซนอเมริกาใต้เหมือนกันครับก็ไปบุกถล่มโบลิเวียแบบสู้ไม่ได้ครับ 4 ประตูต่อ 0นะครับผมส่วนทางด้านสามด้านของทีมชาติเกาหลีใต้เรียกว่าผลงานค่อนข้างดีทีเดียวเวลาเล่นในบ้านเรียกว่าแกร่งนะ แม้ว่าจะสะดุดไปบ้างครับชนะไป 2 แพ้ 1 ครับส่วนทางด้านของทีมชาติบราซิลครับเรียกว่าที่นี่บราซิลจริงๆนะเรียกว่าฟอร์มดุจริงๆครับผมชนะไป 3 นัดรวดครับและไม่แพ้ทีมไหนเลยนะครับเรียกว่าฟอร์มดีจริงๆครับสำหรับทีมชาติบราซิลครับวันนี้ 11 ตัวผู้เล่นความพร้อมของด้านเกาหลีใต้วันนี้ครับนำทีมโดยไม่ว่าจะเป็นอย่างซองฮึงมินครับจากทอตแนมฮอตสเปอร์ครับผมหรือว่าจะเป็นอย่างคองชางฮุนหรือว่าฮางวังอุ้ยโจนะครับโอ้โหชื่ออาจจะอ่านยากนิดหนึ่งนะก็วันนี้พร้อม 11 ตัวผู้เล่นนะครับส่วนทางด้านทีมชาติบราซิลวันนี้ก็เรียกว่าพร้อมเหมือนกันครับไม่เอานำทีมโดยครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิเป้กูตินโญ่ครับผมลูคัสปาเกต้าหรือวินิซุสจูเนียร์ครับหรือว่าเนย์มาร์ครับดาราประจำทีมของพวกเขานะครับพร้อมบัญชาการเกมรุกทางด้านบราซิลครับวันนี้ครับกับผมครับขอไปวัดใจที่สกอร์สูงครับวันนี้เกมน่าจะเปิดออกมาสนุกครับใส่สูงไปได้เต็มเกมเลยนะครับผมว่าเกมนี้สถิติก็ฟ้องอยู่แล้วว่าบราซิลเหนือกว่าผมว่าเกมนี้บราซิลยิงถล่มแน่นอนครับผมไปที่สูงเต็มเกมได้เลยนะครับเอาฝากไว้ด้วยครับรวยๆปังๆลงทุนอย่างมีสตินะครับผมสวัสดีครับ